โอมือชเปอร์สวัสดีค่ะครูหยกกี้นะคะ จากโรงเรียนบ้านนากลางนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้นะคะครูหยกก็มาพร้อมกับ สี่ step เก็บรองเท้าเป็นระเบียบนะคะ หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าสี่ step เก็บรองเท้าเป็นระเบียบนี้คืออะไร เพื่อนๆใน ในห้องนี้สงสัยไหมคะ ถ้าสงสัยช่วยพิมพ์หมายเลขสี่มาให้หน่อยได้ไหมคะ จะได้รู้ว่าใครยังอยู่หรือว่าไม่มีใครคนฟังแล้ว
มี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 เออ
มี พิมพ์เข้ามาแล้วใจชื้นละ โอเคค่ะแสดงว่าอยากฟังแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นสี่ step เก็บรองเท้าเป็นระเบียบใช่ไหมคะง่ายๆเลยค่ะ ก็คือปัญหาที่ครูหยกพบเนี่ย ถ้าเราดูจากในรูปปึ้งก็คือจะเข้าใจเลยเห็นเลยว่าครูหยกพบเจอกับปัญหาอะไร รองเท้าไม่เป็นระเบียบก็คืออ่ารองเท้าเกะกะมาก และทำไมปัจจัยของปัญหาเนี่ยมันคืออะไร จากที่ครูหยกเคยเตือนแล้วบอกก็แล้วครูหยกก็ดูนะ แต่ว่ามันก็ดีขึ้นนะ สองวันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม จนแบบได้เห็นว่าปัจจัยของสาเหตุเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากสภาพแวดล้อมวิถีชีวิตความแตกต่างของอ่าชนบทกับในเมืองเนาะบริบทนะคะ ก็คืออ่าถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปในชีวิตของครูหยกเองเนาะตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการเก็บรองเท้าเป็นระเบียบเนี่ย ก็ไม่ไม่ค่อยให้ความสำคัญนะคะ เช่นแบบยิ่งความแตกต่างของบริบทในเมืองกับชนบทหรือว่าบนดอยที่ครูหยกสอนอยู่แล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นเด็กอ่ะที่ไม่เห็นความสำคัญเพราะว่าอะไรอย่างโรงเรียนที่ครูหยกสอนนะเด็กมีห้าคน ถึงแม้ว่ารองเท้าจะเกะกะแค่ไหน คือเด็กถ้าครูหยกบอกว่าเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกเด็กคือวิ่งไปปุ๊บหยิบรองเท้าของตัวเองได้เลย เพราะด้วยความที่จำนวนน้อย และไม่พอเด็กยังจำรองเท้าของเพื่อนได้ แต่ถ้าเทียบกับในเมืองที่ครูหยกเคยไปฝึกสอนใช่ไหมด้วยความที่เด็กจำนวนเยอะมากเนี่ยการเก็บรองเท้าของเขาก็ค่อนข้างจะเรียบร้อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นความสำคัญ เพราะว่าถ้าหายมาหนึ่งข้างหรือว่าสเปซสปะคือยากที่จะเป็นการหาเจอ แต่ถ้าเทียบกับบนดอยหรือว่าที่ครูหยกสอนเนี่ยก็จะมองว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ไม่ได้มีความสำคัญมากครูหยกก็เลยแบบไม่ได้ละฉันต้องตั้งเป้าหมายเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือจากรองเท้าที่เกะกะแบบดูแบบดูแล้วมันรกหูรกตาค่ะ ก็เลยแบบฉันจะวางเป้าหมายเด็กของฉันต้องมีรองเท้าที่เก็บแล้วก็เป็นระเบียบนะคะ แล้วจะทำยังไงล่ะคะให้ไปถึงเป้าหมายที่ครูหยกตั้งไว้ ครูหยกก็เลยมีวิธีการดำเนินงานนะคะสี่ step ง่ายๆเลยสี่ step จำไว้นะคะ step ที่หนึ่งสร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้ step ที่สอง ฝึกปฏิบัติลงมือทำ step ที่สามการจัดการและประเมินตนเอง step ที่สี่ step สุดท้ายนะคะการให้รางวัล step ที่หนึ่งนะคะมาเริ่มกันที่ step ที่หนึ่งก็คือการสร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้นะคะการที่เราเป็นครูนะจะสอนให้เด็กเข้าใจถึงความสำคัญของความเป็นระเบียบตั้งแต่แรกเนี่ยมันยากนะคะการที่เราจะสอนเด็กอนุบาลว่าว่าเอ้ยเธอต้องมีระเบียบวินัยนะถ้าเราพูดเฉยๆเด็ก มองภาพไม่ออกเด็กไม่เข้าใจครูก็เลยใช้สื่อสองตัวนิทานกับเพลงถ้าคุณครูหรือว่าเพื่อนๆในแชทนะคะที่เอ่อที่ที่อยู่ในห้องส่งนี้เนาะเห็น คิว อาร์ code ที่ขึ้นมาสแกนได้เลยนะคะและทุกครั้งที่เห็นก็สามารถสแกนเข้าได้เลยนะคะตอนนี้ก็มีลิงก์นะคะส่งเข้าไปในช่องแชทเนาะก็สามารถไปดูได้นะคะส่วนเพลงเนี่ยถ้าใครอยากจะฟังเดี๋ยวจะร้องให้ฟังแบบตอนสุดท้ายก็ได้ค่ะ ไปกันที่ step ที่สองนะคะก็คือพอเราสร้างความเข้าใจให้เด็กผ่านนิทานแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นที่เราจะต้องฝึกลงมือปฏิบัติละฝึกเด็กได้ลงมือให้เด็กได้จัดรองเท้าได้ดูสัญลักษณ์และไม่พอนะคะตัวครูต้องเป็นแบบอย่างให้กับเด็กรวมถึงผู้ปกครองและถ้าและถ้าเราบอกเด็กทุกวันว่าให้เก็บรองเท้าโดยแบบจริงจังเนี่ย มันจะเด็กเขาจะไม่ค่อยสนใจค่ะเราจะต้องทำให้การเก็บรองเท้าเป็นเรื่องที่สนุกโดยครูหยกก็ได้นำเกมนะคะที่ชื่อว่ารองเท้านักเรียนเอ๊ะนักเรียนรองเท้าแสนระเบียบนะคะเข้ามานะซึ่งเกมตัวนี้เป็นเกมที่สนุกมากนะคะก็คือเราก็จะแบ่งผู้เล่นนะคะอ่าซึ่ง คิว อาร์ code ก็สามารถสแกนเข้าได้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นอ่าถ้าดูในภาพนะคะเพื่อนๆก็อาจจะมองภาพและเข้าใจเลยนะคะก็คือการให้เด็กนะคะอยู่สองฝั่งแล้วก็มีรองเท้าแล้วก็แบ่งเส้นตีช่องให้เขาเรียบร้อยจากนั้นเราก็เริ่มจับเวลาไม่ใช่แต่เพียงแค่เกมนี้นะคะหรือว่าถ้าเราเห็นเด็กวางรองเท้าไม่เป็นระเบียบปุ๊บ เราก็แบบพูดให้สนุกให้ขำเลยค่ะให้เวลาสิบนา สิบนาทีเยอะไปอ่ะสิบวิช่วยกันเก็บรองเท้าใครเก็บเสร็จก่อนชนะเนี่ยเด็กเขาจะตื่นเต้นมากเหมือนประโยคตอนนี้ที่ตื่นเต้น
สิบวิสิบวิ
นะคะ ก็ไปที่ step ที่สามนะคะก็คือการจัดการและประเมินตนเองนะคะก็คือการฝึกความมีระเบียบวินัยการวางรองเท้าให้เข้าที่ทุกครั้งหลังใช้งานนะให้เด็กๆอ่ะได้ประเมินตัวเองว่าจัดรองเท้าการจัดรองเท้าของเด็กๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรก็ให้เด็กได้ทบทวนตัวตนเองนะคะและ step สุดท้ายเลยก็คือการให้รางวัลการกล่าวชมนะเช่นแบบสิ่งที่เราลงทุนแล้วก็ได้ผลมาเนี่ยที่แบบลงทุนน้อยที่สุดเลยก็คือการการชมนะคะแบบเก่งมากลูกเก่งมากแต่ มีแต่นะคะคุณหยกเคยชมแล้ว มีเด็กสองคนในห้องอ่ะชื่อน้องดีโดกับชลพลชลพลเขาเก็บรองเท้าแล้วคุณหยกก็เลยชมว่าเก่งมากดีโดเก่งมากโอ๊ย ชลพลไม่น่ารักเลยแล้วเขาก็พูดเป็นภาษากะเหรี่ยงด้วยเพราะว่าคุณหยกเป็นชาติพันธุ์ใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่า พรุ่งนี้คุณหยกก็ชมวันนี้เขาไม่ชมแล้วก็แล้วก็แบบ ไม่ได้ละคือแบบพอ พอเด็กเขาแบบ เขาเขาไม่อินกับคำชมของเราแล้วอ่ะเราจะต้องทำยังไงก็เลยแบบมีทริคที่ว่าเคยอ่าคิดว่าทุกคนในนี้น่าจะเคยไปนะคะที่แบบไปซื้อชานมเนาะเขาก็จะมีแต้มแบบสะสมให้สิบแต้มแล้วก็จะมาแลกฟรีแล้วก็เลยแบบเอามาเข้าไปในกิจกรรมนี้เลยก็คือครูก็เลยทำเป็นแต้มเนาะสะสมไว้ให้เป็นรูปหัวใจ แต่ว่าไม่มีการแจกแบบมั่วซั่วเธอเก็บรองเท้าวันนี้สิบรอบแจกสิบไม่มีนะคะครูจะให้แค่ หนึ่งวันเนี่ยจะได้แค่สองแต่แต่ถ้าคนที่จะได้สามก็คือคนที่จะต้องเป็นคนที่แบบบอกเพื่อนว่าเออเธอเก็บรองเท้าไม่เรียบร้อยนะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ครูก็จะให้เขาเพิ่มแต่ว่าด้วยความที่เด็กเนาะมันก็ไม่อยากให้มีใครแบบได้เยอะกว่าเขาอะฉะนั้นทุกคนก็จะได้แต้มแบบใกล้ๆกันใกล้เคียงกันนะคะก็คือ step นี้นะคะก็คือง่ายๆ step ที่สี่มีแค่สี่ step ค่ะหลังจากครูหยกใช้สี่ step นี้เนี่ยการเก็บรองเท้าสร้างระเบียบเนี่ยครูหยกเห็นผลเลยว่าภายในสองอาทิตย์เนี่ยรองเท้าถูกจัดเก็บเป็นระเบียบและครูหยกไม่ได้มีวันพูดแบบว่าเธอไปเก็บรองเท้าเธอ รองเท้าไม่เป็นระเบียบ ไม่เลยเด็กเขาจัดการกันเองไม่ใช่อ่าครูหยกก็ก็คือแบบว่าเด็กอ่ะก็มีนิสัยที่ดีขึ้นในการเก็บรองเท้าในความเป็นระเบียบเวลาดูไปปุ๊บว่าวันนี้หน้าห้องเรียบร้อยมากเลิศอ่ะแบบเนี้ยทุกวันเลยนะคะก็คือแบบหลังจากเราใช้สี่ step เนี่ยคือห้องเรียนหรือว่าอ่าไม่ใช่ห้องเรียนสิคือหน้าห้องจากที่มันรกรองเท้าเกะกะทุกอย่างมันก็ดูแบบดูดีขึ้นนะคะ และปัจจัยแห่งความสำเร็จเนาะก็มีด้วยกันสามตัวหลักๆนะคะก็คือหนึ่งบุคลากรในโรงเรียนสองผู้เรียนสามผู้ปกครองนะคะก็คือบุคลากรในโรงเรียนก็คือครูถ้าครูอ่ะไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนอ่ะถ้าครูบอกให้นักเรียนจัดรองเท้าเป็นระเบียบแล้วตัวครูไม่ทำก็คือเด็กก็จะ ครูไม่ทำแล้วทำไมหนูต้องทำเนี่ย ก็ยังแบบเอ่อคำที่ใช้ได้ก็คือแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนอยู่ละและตัวที่สองก็คือการที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเองจริงๆก็คือจะทำให้นำไปสู่ความสำเร็จเหมือนกันถ้าเราสอนแต่ผู้เรียนไม่เกิดการปฏิบัติลงมือทำก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะและตัวที่สามคือผู้ปกครองครูทำแล้วผู้เรียนทำแล้วแต่ผู้ปกครองกลับมาที่บ้านรองเท้าเละเทะเหมือนเดิมมันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นผู้ปกครองก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งของความสำเร็จค่ะ แล้วก็ทำอย่างไรให้เกิดความต่อเนื่องสม่ำเสมอใช่ไหมคะก็คือเราทำมาแล้วอะแต่ว่าจะทำยังไงให้มันไปอีกนานๆให้มันสม่ำเสมอก็คือ เราจะต้องให้เด็กทำที่ไหนคะทำที่บ้านต่อด้วยชุมชนแล้วก็ต่อยอดไปอย่างอื่นใช่ไหมคะก็คือถ้าทำที่บ้านแล้วแต่ชุมชนน่ะยังไปบ้านเพื่อน รองเท้าบ้านเพื่อนเหมือนเดิม ทุกอย่างก็จะวนกลับมาเหมือนเดิม ฉะนั้นเราก็ปลูกฝังจากที่บ้านขยายต่อผลไปต่อที่ชุมชน แล้วก็ต่อยอดไปในสิ่งที่เราอยากจะแก้ไขอย่างเช่นแบบว่าอ่ะเพื่อนๆในห้องนี้เนาะ อันนี้ก็คืออยากจะสอบถามว่าจากที่ฟังสี่ step ของครูหยกเนี่ยใครอยากจะอ่าต่อยอดหรือว่าพัฒนาไปแก้ไขในด้านใดบ้างช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหมคะ ของครูหยกเป็นรองเท้าและของเพื่อนๆอยากจะ ต่อสามารถแบบใช้สี่ step เนี้ยไปต่อยอดหรือว่าแก้ไขในเรื่องใดบ้างคะอยากจะ เก็บหนังสืออุ้ยเลิศมากเลยอ่ะ <laughs> เลิศจริงเก็บหนังสือมาแล้วนะคะ มีอีกไหมคะ พิมพ์มาได้เลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้เนาะระเบียบวินัยนะสร้างได้จากการตระหนักเห็นรู้คุณค่าอาศัยเวลาปฏิบัติสม่ำเสมอเนาะก็อยากจะเป็นกำลังใจระเบียบวินัยเนี่ยไม่สามารถสร้างได้แค่วันเดียวแล้วก็เป็นได้เลยต้องค่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องให้เข้าไปในจิตใจของเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูเนาะแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่อยากจะให้เด็กนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสร้างระเบียบวินัยให้กับเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้พี่หยกก็อ่ามีสิ่งดีๆมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ